โอเคนะครับก็กลับมากับ Pokemon FireRed นะครับกับผมสกาวนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ เราจะมาตียิม นี้การซึ่งไม่รู้ว่าเป็นยิมอะไร น่าจะเป็นยิม สายฟ้าเหรอ ใช่ป่าวะ ยิมน้ำไม่น่าใช่ยิมน้ำกูตียิมน้ำไปแล้วยิมน้ำไม่เก่งนี่ไงยิมสายฟ้านะครับ ผมจะใช้แค่ลิซาดอนตัวเดียวก็พอนะครับ ถ้าชนะได้นะ โอเคนะครับก็กว่าจะผ่าน puzzle มาได้นะครับ <laughs> มาเราลืมไปว่าเราจะเอาโกลแบทมาเล่นเป็นตัวเป็นครั้งสุดท้ายที่นี่นะครับ <coughs> แล้วเราก็จะเอาเขามาสู้ นะครับ ครั้งสุดท้ายคุณนายโกลแบททำให้เต็มที่แล้วลูกเอ้ย ขอบใจที่ผ่านมาด้วย เจอกับเอ่อลิลลี่ดามะใช่ไหม อืม บิลิลิดามะป่าวะ ชื่อมันอะไรวะลืมไปละนะฮะ มา ไรจู สุดท้าย โดแยกล่างเงา <laughs> เชี่ย ขอบใจมากโกลแบท ที่ผ่านมาขอบใจจริงๆ เรียบร้อยนะครับสำหรับยิมนี้ ยิมสายฟ้านะครับได้เข็มสายฟ้ามา บลาบลาบลา เทียมสามเอ็ดสามสี่ช็อคเวฟโอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ เนาะ ขึ้นไปทางที่ เอ่อ ที่มันมีต้นไม้อยู่ในตอนที่เราออกจากเมืองที่แล้วมานะครับ เนาะ ซึ่งทางที่จะไปทาง ทางขวาเนี่ยนะครับ จะมีสองทางก็คือทางในถ้ำ ทางนี้นะครับ กับทางผ่านไปทางนู้น ซึ่งผมยังยังไม่ไปนะครับ เพราะมันไปไม่ได้ ใช่ มันไปไม่ได้ ก็กูเลยไม่ไป นะ หืม โผล่มาจากไหนวะ โอเค แล้วก็เก็บโกลแบทไว้นะครับ เออ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้โกลแบทก็เข้าไปอยู่ใน พี ซี เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ออกไปผจญภัยกันต่อนะครับ ทำไรฮะ ต้องการเจอมีของจากด็อกเตอร์ ไปที่ถนนสายที่สอง โอเค ได้ ไป let's go นะครับ มา Pokemon Center คุยกับ Professor คนนี้ใคร Professor โอเค เราต้องอัปเดต Pokédex นะครับ เพื่อที่จะ เอ่อ พวกนี้เขาจะมีของรางวัลให้แบบ ไม่ใช่ของรางวัลเดี๋ยวมันเป็นของให้ ถ้าเราแบบว่าอัปเดต Pokédex ได้ จำนวนที่เขาต้องการอะไรเงี้ย อย่างเมื่อกี้ก็ต้องการ ยี่สิบ นะครับ ผมก็เจอแค่ แปด ตัวอะไรเงี้ยนะครับ ต้องอัปเดตไปเรื่อยๆนะฮะ ใช่ปะวะ หรือจะอาจจะเป็น Pokemon ที่เราจับ <coughs> แปด ตัวที่จับก็คือผมจับมา สาม ตัวแหละ แต่มันวิวัฒนาการล่างไงก็น่าจะรวมเป็นแปด น่าจะเป็น Pokemon ที่ผมจับไปแหละนะครับ ใช่แหละ ใช่แหละ ใช่ ผมว่าเราจะต้องจับ Pokemon เพิ่มอีกสักตัวสองตัวนะครับใน เร็วๆนี้นะครับ แต่ไม่รู้ใช่ตอนนี้หรือเปล่านะ ต้องดูไปก่อนนะครับ เนาะ โอเค Rock Tunnel นะครับ ถ้ำหินนะครับ โอเค ผมเข้าใจแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องกลับไปที่ถนนสายที่สองนะเพื่อไปเอาท่า เอ่อท่า Flash นะครับ มันจะมีคนหนึ่งให้ท่า เอช เอ็ม Flash เรานะครับ ซึ่งนะครับผมจะต้องจับ Pokemon น่าจะต้องสิบตัวมั้งผมถึงจะได้นะ ตอนนี้ผมมีจับแค่แปดตัวนะครับ เพราะว่า เนี่ยนะครับโปเกเด็กซ์ที่มันขึ้นว่าเราจับมีแค่แปดตัวนะครับ นี่เนาะสาม อีกสามนะครับ แล้วก็ อีกสองตรงนี้นะครับ ก็รวมเป็นแปดเนาะ ผมต้องจับแล้วก็เพิ่มอีกสองตัวนะครับ ซึ่ง เอ่อ เฮ้ย บีริดามะว่ะ เลโดจับได้ไหม Pokemon สายฟ้าตัวแรกในทีมเรา เอ้ย เชียละ ไม่น่ารอด โอ้โห เออ เอาไงดี อืม โอเคนะครับ ผมตัดสินใจได้แล้วนะครับ เราจะจับ Pokemon อีกหนึ่งตัวนะครับ ในตอนนี้ก็คือหลังจากที่เราปล่อยโกลแบทไปแล้วก็เอาตัวนี้เลยนะครับ ชื่อว่านาโซโนคุสะนะครับ นาโซโนคุสะเนาะ Pokemon พืชนะครับ ก็สามารถเล่นท่าแฟลชได้นะครับ เราจะไปจับตัวนี้กัน เส้นทางก็จะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราดูแผนที่แป๊บหนึ่ง เออดูแผนที่ตรงไหนวะ เปิดแมปได้ปะวะ เอ้ย เราเราดูแบบในนี้ได้ นี่ ต้องกลับไปที่ตรงนู้นเหรอ โอเค เดี๋ยวจะต้องเดินหา เอ่อ นาโซโนคุสะดูนะครับ ถ้าเจอก็จะจับเลยนะครับ ผมมาธาตุพืชเนาะ แล้วก็เรียนท่าแฟลชได้นะครับ ก็ จะช่วยให้เรา เอ่อ ตอนหน้าเราก็จะสะดวกขึ้นนะครับ แล้วผมอาจจะจับ Pokemon อีกสักตัวหนึ่งในตอนนี้ด้วยนะครับ อาจจะจับทั้งสองตัวเลยเนาะ เพื่อเป็นการที่ให้ทีมเรานั้นแกร่งขึ้น แล้วก็ เพื่อเราลืมความเสียใจที่ต้องจากลากับ โกโลแบทไป นี่ก็ไม่ได้จากลาเราก็แค่เอาเขาออกจากทีมนะฮะ รู้สึกเสียใจมากๆ อ่ะ เจอละนะครับ นาโซโนะคุสะนะครับ ก็ เอ่อ จับเลย ตีตายแน่ๆนะครับ มีเกล็ดบอลสองลูกจากไหนไม่รู้ใช้เลยแล้วกันนะครับ ชิบหายแล้ว ใช้แค่ Poison Sting ก็น่าตายแล้วมั้ง ตายไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ตายโอเค เฮ้ยเดี๋ยว ผมกดผิด ผมกดผิด เดี๋ยวเดี๋ยวจะจับเนียสเหรอ ผมชอบแมวนะแต่ผมไม่อยากเล่นเนียสอะ จะแล้วมา เรื่องน้อยกว่าเมื่อกี้ เอาสักเอาสักเวลสิบห้าสิบหกแหละ เวลสิบสามมันนานอะ ไอตัวเมื่อกี้เวลสิบไอตัวแรกอะเวลสิบหกอะ เสือกกดผิดชิบหาย มา เดี๋ยวจับเนียสเนียสก็เล่นท่าแฟดได้นะ เดี๋ยวจับเนียสดีแต่ผมอยากเล่น Pokemon ธาตุพืชอะผมอยากได้ Pokemon ธาตุ normal อะนะ ตอนนี้เจอสองตัวเองเหรอวะ เนียสกับนาโซโนคุสะนะครับ จริงๆอ่ะเอาจริงๆนะซูแบทโกลแบทก็เรียนท่าแฟลตได้ครับแต่ว่าถ้ามันไม่จับ Pokemon เพิ่มเราก็ไม่ได้ท่าแฟลตอยู่ดีแหละแถม ผมตัดสินใจที่จะเอ่อเอาเก็บใส่ พี ซี ไปแล้วก็คงไม่เอากลับมาเล่นแล้วนะครับไม่มีป๊อปโปะด้วยวะ ป๊อปโปะเวสิบหกน่าสนใจอยู่นะ โอเค มากำลังดีกำลังดีนะครับมาเลย Poison Sting อีอีอีสักทีจะตายไหมวะ กลัววะ อย่าตายนะ เรียบร้อย โอเค เอาแล้ว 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 แล้ว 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 ชึบ เรดบอล โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวตอนหน้านะครับ ผมจะพาไปเอาท่าแฟลตนะครับ แล้วก็ตอนหน้านะอาจจะวิวัฒนาการเป็นคุไซฮานะเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เอ่อ ชื่ออะไรนะ นาโซโนคุสะนะครับ สำหรับตอนนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้า เจอกันครับ